มันก็นิดหน่อยมันคงไม่มากเท่าไหร่หรอกมันจะวันหนึ่งก็ประมาณห้าสิบหกสามสิบสี่สิบบาท
การประกาศขึ้นราคาแก๊ส เอ็น จี วี และ แอล พี จี ส่งผลกระทบให้ผู้ขับขี่แท็กซี่รับจ้างที่ต้องเพิ่มภาระในการปรับตัวของราคาใหม่ที่สูงขึ้น แต่ขณะเดียวกันคนขับแท็กซี่บางคันก็ยังโชคดี เพราะมีบัตรส่วนลดที่ได้รับมาจากรัฐบาล
ค่ามิเตอร์ผมเฉยๆนะสำหรับผมเองนะผมเฉยๆนะขึ้นก็ได้ไม่ขึ้นก็ได้สำหรับผมถ้าเกิดเขาจะขึ้นแก๊สเนี่ยขอให้เขาขึ้นค่ามิเตอร์ให้ด้วยขึ้นตาม step กันไป
อือฮึ
แล้วแต่ว่ารัฐบาลเขาจะคิดว่าแบบไหนที่ว่าเราอยู่ได้เขาอยู่ได้อะไรประมาณนี้ฮะ
หลังจากมีมติเห็นชอบจากพลอากาศเอกประจินจั่นตอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ให้มีการปรับราคาค่าโดยสาร โดยจะต้องคงอัตราแรกไว้คือ สามสิบห้า บาท หลังจากนั้นจะมีการปรับระยะทางแต่ละช่วงให้สั้นลง และปรับอัตราในช่วงที่รถติด และรถที่จอดนิ่ง ทำให้เกิดผลวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ประกอบอาชีพขับแท็กซี่ทั้งสองฝ่าย ซึ่งฝ่ายที่เห็นด้วยให้เหตุผลว่าเมื่อค่าแก๊สเพิ่มก็อยากให้ขึ้นค่าโดยสารด้วยส่วนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็ให้เหตุผลว่าการปรับขึ้นราคาค่าโดยสารอาจจะทำให้จำนวนลูกค้าลดลง
ผมว่าผมไม่เห็นด้วยนะตามทำความรู้สึกผมอ่ะผมมันก็อยู่ได้อ่ะเพราะถ้าขึ้นนะเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นนะค่ารถค่าโดยสารก็ขึ้นผมว่าผู้โดยสารลดลงครับ
มันก็ต้องเห็นด้วยอยู่แล้ว เพราะว่าทุกวันนี้มันเหนื่อยนะ แอล พี จี อ่ะใครวิ่ง L ว่าเหนื่อย ไม่กลัวว่าจะน้อยหรอกเพราะคนมันใช้มันก็ต้องใช้อยู่แล้วอะ
นอกจากนี้กระทรวงคมนาคมได้ออกมาเปิดถึงกรณีที่แท็กซี่ถูกร้องเรียนเรื่องการปฏิเสธผู้โดยสารมากที่สุด ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายตามกฎหมายพรบจราจรทางบกมาตรา เก้าสิบสาม วรรคหนึ่ง ผู้ขับขี่รถแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับจ้างบรรทุกคนโดยสารโดยไม่มีเหตุอันควรถือเป็นความผิดมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทและถูกบันทึกคะแนน ยี่สิบ คะแนนและยึดใบขับขี่ สิบห้า วัน ทางทีมข่าวไทยทีวีจึงได้ลงสำรวจเหตุผลการปฏิเสธผู้โดยสารของแท็กซี่บางรายให้เหตุผลว่าการปฏิเสธผู้โดยสารนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีความชำนาญในเส้นทางที่ผู้โดยสารจะไปมากกว่า
สาเหตุบางทีมันก็รถติดมั่งหรือว่า มันอยู่แล้วแล้วแล้วแต่บุคคลนะมันเช่าเป็นกะเขาก็ต้องปฏิเสธก็อย่างน้อยถ้าแก่เขาต้องหักยังต่ำห้าสิบบาทหรือร้อยอ่ะเป็นชั่วโมงถ้าเลยชั่วโมงไปก็คือเราต้องควงอีกสามสามกะ
ไม่ว่านโยบายของรัฐบาลจะออกมาในทิศทางใดผลกระทบที่ได้รับคงหนีไม่พ้นประชาชนในฐานะผู้ใช้บริการรวมทั้งบรรดาผู้ให้บริการแท็กซี่ที่ต้องรับสภาพจากการขึ้นราคาแก๊สในครั้งนี้อย่างเท่าเทียมกัน พนิตา ภูลมี ทีมข่าวไทยทีวี รายงาน